เวลาทำขนมอ่ะปาริดาชอบใส่น้ำตาลไหมก็เอาน้ำตาลเนี่ย ใส่หม้อเนาะตั้งบนไฟกลางๆแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะไหม้แล้วก็ละลายซึ่งมันร้อนมากห้ามกระเด็นใส่มือเด็ดขาดนะเดี๋ยวเราเอามาใส่ ขนมเราจะได้ขนมกลิ่นน้ำตาลไหม ยกลงจากเตาสักครู่แล้วก็จะเอาน้ำร้อนเดือดๆเนี่ยใส่ลงไปแต่ใส่อย่างระมัดระวังนะคะเดี๋ยวมันจะฟู่กระเด็นใส่ ตัวนะใส่แขน เดี๋ยวจะเล่าตอนกินนะการกวนสาคูของปาริดาเนี่ยนะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลไหมใส่น้ำตาลธรรมดาน้ำตาลทรายธรรมดาแล้วก็ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ ก็ให้มันเดือดให้มันเข้าเป็น เนื้อเดียวกัน นะเดี๋ยวค่อยใส่ถ้วยใส่ชาม คนชอบกินอ่ะมันก็ต้องชอบทำด้วยปะ นะ เอ้ยทำขนมก็กินไม่ได้ทันทีพี่น้องเอ้ย หิวขนมจะไปทำขนมที่มันต้องรอ เอ้ยต้องรอให้มันเย็นก่อนให้มันเซ็ตตัวก่อน ไม่ถูกหลักแล้ว มันควรจะทำขนมที่แบบ สุกแล้วกินได้ทันที อันนี้มันต้องรอใจเย็นๆ ไม่ลงไม่รอแล้วพี่น้องหิว กินเลยเนาะกินเลย มือยังร้อนอยู่เลยนี่ กะทิทำมาก็ยังร้อนอยู่เลยนี่ ละลายกะทิ เมื่อกี้มีกะทิผงอยู่ไง ละลายกะทิผงกับน้ำกับเกลือก็ใส่ไมโครเวฟยังร้อนอยู่เลย <gasps> มันหิวอ่ะ ใส่เลยเนาะ เฮ้ยสดเลยสดเลย มันหิวอ่ะ จะมันรอนั่นรอนี่ได้ไง ว้า ปื๊ดพี่น้อง จะเป่ากินนะหรอกเป่าซดเป่าซดไปเรื่อยๆ กินขนมแข่งกับฝนพี่น้อง ฮะพอจะกินได้ยัง คำหน่อยๆก่อน พอได้ความอยู่พี่น้อง ว้า เอาเล่าวิธีทำนิดนึง เมื่อกี้เล่าเรื่องน้ำตาลไปแล้ว อันนี้กะโดยตัวเองนะโดยมั่วๆนะ สาคู1ถ้วย น้ำ5ถ้วย ต้มน้ำให้เดือด โรยสาคูลงไป คนตลอดเวลา แล้วก็ เบาเป็นไฟกลางๆนะ ไม่ได้ดูจากคนอื่นเลยเนี่ย จากตัวเองโดยเฉพาะเลย ถ้าใครดูทรงแล้วว่า อุ้ยมันยังแลดิบๆอยู่เลยก็เติมน้ำได้นะ ตามอัธยาศัย <laughs> อันนี้พอมันเริ่มแข็งๆแน่แล้วก็ทรง มีตากบตาเขียดอยู่ก็ช่างมันพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก 15-20 นาทีเนาะ แล้วก็มาเติมในส่วนน้ำตาลกับกะทิ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากันนั่นแหละให้กะทิมันสุกแหละพี่น้อง ให้กะทิมันสุกให้น้ำตาลมันละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้ก็เอามา ใส่ถ้วยหรือใส่ถาดก็ว่ากันไป ปกติอ่ะเขาจะทิ้งไว้ให้เย็นใช่ป่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ มากินกับ มะพร้าวกับอะไรก็ว่ากันไปหรือกินเปล่าๆก็ได้ บางคนก็จะใส่สีๆไป หมดไปแล้วหนึ่ง ขนมอวดพี่อวดน้องอีกแล้วเนาะ พี่น้องสิพากันอ้วนบ่ล่ะคะนี่ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายนี่ หอมน้ำตาลไหม โอ้ ยังฮ้อนอยู่พี่น้องอันนี้ อันนี้ยังฮ้อนอยู่จ้ะ แก้วใหญ่หน่อย ก็ให้ดูกันพอสมควรเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชม เสียงปอแปะปอแปะคือฝนตกพี่น้อง ไม่ได้ออกไปไสนี่ มีอะไรอยู่ในบ้านนี่ เอามาทำกินนะนี่ <laughs> สาคู คาราเมล <laughs> น้ำตาลไหม้ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.